สวัสดีครับ ผมสุเวช หาญชาวงศ์นะครับนักศึกษา MIRED รุ่น 2ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท STEM Design นะครับ เป็นบริษัทออกแบบนะครับในตำแหน่ง Marketing Director ก็ได้รู้ถึงโปรแกรม MIRED เนี่ยจากเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีน้องที่เคยเรียนคณะสถาปัตย์ ได้แนะนำว่าถ้าอยากมีความรู้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมเนี่ย ให้ลองมา ดูคอร์สที่นี่ดู แล้วก็พอได้ดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพ ก็พอมาได้ลองเรียนดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า คอร์สที่มหาลัยจัดมาเนี่ย เอาไปใช้งานได้จริงนะครับได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถไปคุยกับลูกค้าหรือว่าคุยกับ developer ที่เป็นลูกค้าผมเนี่ย ได้รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ สามารถ convince ให้เขา รู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำแค่แบบอย่างเดียว แต่เรายัง concern ถึง ดีไซน์ของเขา concern ถึงวิธีการก่อสร้างการตกแต่งของเขานะครับ ว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไร แล้วก็คิดว่าคอร์สที่เนี่ยมีประโยชน์มากใครสนใจก็เสนอว่าน่าจะลองมา ดูว่าคอร์สเป็นยังไง แล้วก็ลองมาเรียนดูครับ